อายัดเงินเดือนของลูกหนี้ครบ สิบ ปีแล้ว นายจ้างจะต้องทำการหยุดการอายัดทันทีเลยหรือเปล่า เรื่องของการบังคับคดีกฎหมายมีการกำหนดว่าเจ้าหนี้สามารถทำการบังคับคดีกับลูกหนี้ตามคำพิพากษาได้ โดยทำการบังคับคดีภายในกำหนดระยะเวลา สิบ ปี นับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่ง เราจะเห็นว่ากระบวนการของการบังคับคดีนะครับกำหนดให้มีการบังคับคดีภายใน สิบ ปี ถ้าเจ้าหนี้มีการอายัดเงินเดือนของลูกหนี้ตามคำพิพากษาภายในกำหนดระยะเวลา สิบ ปี นับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาหรือมีคำสั่งแล้ว ถือว่าเจ้าหนี้ดำเนินการบังคับคดีถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ยกตัวอย่างเช่น เจ้าหนี้ทำการบังคับคดีกับลูกหนี้โดยทำการอายัดเงินเดือนของลูกหนี้ หลังจากที่ศาลมีคำพิพากษามาแล้ว เก้า ปี นายจ้างจะหยุดทำการอายัดเงินเดือนของลูกหนี้ในปีที่ สิบ ไม่ได้ นายจ้างยังคงมีหน้าที่จะต้องทำการอายัดเงินเดือนของลูกหนี้ต่อไป จนกว่าหนี้ตามหมายบังคับคดีเนี่ยจะครบถ้วนแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าหนี้ตามหมายบังคับคดีเนี่ยยังไม่ครบถ้วน นายจ้างก็ยังคงมีหน้าที่จะต้องทำการอายัดเงินเดือนของลูกหนี้ต่อไป ในปีที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ หรือ สิบห้า จนกว่าจะครบถ้วน และจะหยุดทำการอายัดได้ ก็ต่อเมื่อสำนักงานบังคับคดีมีหมายแจ้งให้หยุดการอายัดแล้วเท่านั้น